การพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ โดยใช้กระบวนการ3สร้าง3ร่วม โครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 โดยนางสาวภัทรพรสุรรัตน์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านวังไฮวังทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต1 ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้มุ่งเน้นให้ผู้เรียนพัฒนาความสามารถในการคิด การคำนวณ รู้จักปฏิบัติด้วยตนเอง สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการเรียนรู้สิ่งต่างๆ และใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักคิดค้น และฝึกทักษะใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำ โดยนำผลการค้นคว้าที่ได้สร้างประโยชน์ หรือเผยแพร่ให้กับบุคคลอื่นต่อไป จากการสังเกตสภาพปัญหาของนักเรียนบ้านวังไฮวังทอง ในการเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์พบว่า ผู้เรียนมีการเรียนรู้ที่ขาดทักษะการคิด วิเคราะห์ การแก้ปัญหา และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่อนข้างต่ำ ขาดทักษะการทำงานเป็นทีมอย่างเป็นระบบ ไม่สามารถนำสิ่งที่เรียนไปใช้ในชีวิตจริง ผู้เรียนไม่ชอบหรือมีเจตคติที่ไม่ดีต่อการเรียนคณิตศาสตร์ เนื่องจากเด็กนักเรียนส่วนใหญ่มีความเห็นว่า วิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ยาก เรียนอย่างไรก็ไม่เข้าใจ สอบทีไรก็สอบไม่ผ่าน ทำให้นักเรียนเกิดความเครียด ความวิตกกังวล เกิดความล้มเหลวในการเรียนคณิตศาสตร์ในที่สุด จากสภาพปัญหาดังกล่าว จึงทำให้ผู้จัดทำมีแนวคิดที่จะสร้างนวัตกรรมเพื่อดำเนินการพัฒนาแผนการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาทักษะและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ให้มีทักษะและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น โดยกระบวนการ3สร้าง3ร่วม กระบวนการสร้างนวัตกรรม การออกแบบนวัตกรรม 3สร้าง3ร่วม มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ กระบวนการ3สร้าง เป็นการร่วมกันปฏิบัติกิจกรรมระหว่างครูกับนักเรียน 1. สร้างความรู้ คือการสร้างความรู้ความเข้าใจในการเรียนการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยครูทำหน้าที่เป็นผู้สอนให้ตรงตามตัวชี้วัดและมาตรฐานการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้แกนกลาง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยเน้นกระบวนการคิด วิเคราะห์ และการแก้ปัญหา 2. สร้างทักษะหรือประสบการณ์ คือการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ส่งเสริมและฝึกทักษะการคิด วิเคราะห์ และการแก้ปัญหาให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ฝึกการทำงานเป็นทีมอย่างเป็นระบบ การเป็นผู้นำ ผู้ตาม และการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในรูปแบบเพื่อนช่วยเพื่อน จัดรูปแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้รับประสบการณ์จากการร่วมกิจกรรมจนเกิดเป็นทักษะเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน จากการจัดกิจกรรมการสอนหลายรูปแบบดังนี้ 1. การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 2. การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ Student Centered Approach 3. การเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน 4. การจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ Cooperative Learning สร้างความสุข คือการสร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ที่ผ่อนคลาย ไม่ตึงเครียด สร้างสีสันที่สนุกสนานจากกิจกรรมการเรียนการสอน เมื่อนักเรียนมีความสุข ความรู้ก็จะเกิด ส่งผลให้ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนการสอนที่ครูจัดให้อย่างหลากหลาย ส่งผลต่อทักษะการคิด วิเคราะห์ และการแก้ปัญหา ให้นักเรียนได้รับความสุขจากความรู้ความเข้าใจที่สามารถปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับกลุ่ม หรือหมู่คณะได้ สามารถเข้าใจบทเรียน ทำแบบฝึกและแบบทดสอบได้อย่างภาคภูมิใจ ครูนำการวัดผลและประเมินผลตามสภาพจริง มาใช้ในการประเมินความสามารถที่แตกต่างกันของนักเรียน กระบวนการ3ร่วม คือลักษณะการมีส่วนร่วมของครูและนักเรียนในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้แก่ 1. ร่วมคิด คือครูเป็นผู้คิดออกแบบกิจกรรมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการระดมความคิด วางแผนและแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบในการปฏิบัติกิจกรรมกลุ่มให้ประสบความสำเร็จตามขั้นตอนที่ครูได้ออกแบบไว้ 2. ร่วมปฏิบัติร่วมฝึกทักษะ คือในการปฏิบัติกิจกรรมในแต่ละครั้ง ครูเป็นผู้ร่วมให้คำแนะนำและสังเกตพฤติกรรมการปฏิบัติกิจกรรมกลุ่ม การวางแผน แบ่งหน้าที่การทำงานของนักเรียน การทำใบงานแบบฝึกหัด ตามแผนดำเนินงาน เพื่อให้บรรลุกิจกรรมในกระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู เพื่อพัฒนาความรู้ ความเข้าใจและทักษะการคิด วิเคราะห์ การแก้ปัญหาตามตัวชี้วัดในรายวิชาคณิตศาสตร์ 3. ร่วมสุข หรือร่วมชื่นชมยินดี คือการเสริมแรงให้รางวัล หรือชื่นชมผู้เรียนที่สามารถปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ จนประสบความสำเร็จ และให้กำลังใจกับนักเรียนที่มีความพยายามและตั้งใจในการทำงานกลุ่ม ให้นักเรียนได้รับความสุข และให้นักเรียนได้รับ การชื่นชมยินดีกับผลการปฏิบัติกิจกรรมในกระบวนการเรียนการสอน หรือมีความสุขจากการทำแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบของกลุ่ม และของตนเอง ผลการสร้างหรือพัฒนานวัตกรรม การสร้างนวัตกรรม การพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ โดยใช้กระบวนการ3สร้าง 3ร่วม มีผลดังนี้ ผลที่เกิดกับนักเรียน ผลที่เกิดกับนักเรียนตามวัตถุประสงค์ 1. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านวังไฮวังทอง มีทักษะทางคณิตศาสตร์ที่สูงขึ้น 2. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านวังไฮวังทอง มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาคณิตศาสตร์อยู่ในระดับดี 3. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านวังไฮวังทอง มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ 4. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านวังไฮวังทอง มีจิตสำนึกและเจตคติที่ดีในการเรียนคณิตศาสตร์ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านวังไฮวังทอง มีผลการทดสอบที่สูงกว่าระดับ เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 สูงกว่าระดับจังหวัด สูงกว่าระดับศึกษาธิการภาค และที่สำคัญสูงกว่าระดับชาติ ผลที่เกิดกับครูผู้สอน 1. ครูผู้สอนตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนานวัตกรรมให้มีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับนักเรียน เพื่อใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆของผู้เรียน 2. ครูผู้สอนมีการแสวงหาความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย และส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนให้สูงขึ้น 3. ครูผู้สอนนำนวัตกรรมการเรียนการสอนที่ได้จากการพัฒนามาปรับปรุงและนำไปใช้บูรณาการในการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระอื่นๆด้วย 4. จากการเข้าร่วมโครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2565 ทำให้ครูเกิดกระบวนการในการพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนใหม่ๆ ที่นำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน 5. ครูมีโอกาสได้รับการนิเทศและคำแนะนำจากผู้ทรงคุณวุฒิและได้นำคำแนะนำไปปรับปรุงนวัตกรรมและกิจกรรมการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น 6. ครูมีโอกาสได้รับการพัฒนาจนทำให้เกิดทักษะและเกิดความภาคภูมิใจในตนเองในด้านการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนและนวัตกรรมต่างๆ ผลที่เกิดกับผู้บริหาร ผู้บริหารเล็งเห็นถึงความสำคัญและผลที่เกิดขึ้นจากการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์โดยใช้กระบวนการ3สร้าง3ร่วมเห็นถึงกระบวนการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนที่หลากหลายที่กระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดทักษะการคิด แก้ปัญหาด้วยตนเองหรือจากการทำงานเป็นกลุ่มเห็นนักเรียนสามารถปฏิบัติและแก้ปัญหาต่างๆด้วยตนเองเรียนรู้และนำไปใช้ได้อย่างมีความสุขจากการนิเทศชั้นเรียนของผู้บริหาร แพร่ผลงานการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์โดยใช้กระบวนการ3สร้าง3ร่วมเผยแพร่ให้กับเพื่อนครูและบุคลากรที่สนใจเพื่อประโยชน์ทางด้านวิชาการและขยายผลต่อไปดังนี้ 1. นำผลงานนวัตกรรมเผยแพร่ให้กับเพื่อนครูในโรงเรียนบ้านวังไฮวังทองเพื่อนำไปทดลองใช้สอนในระดับชั้นอื่นๆ 2. นำผลงานนวัตกรรมเผยแพร่ ในกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของครูในระดับชั้นอื่นๆของโรงเรียนบ้านวังไฮวังทองเพื่อนำไปบูรณาการใช้กับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้และทุกระดับชั้น 3. เผยแพร่นวัตกรรมกระบวนการเรียนรู้ในกลุ่มผู้ปกครองนักเรียน 4. นำเสนอนวัตกรรมและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการประชุมเชิงปฏิบัติการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามจุดเน้นเชิงนโยบายกลุ่มสาระภาษาไทยคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษปีงบประมาณ 2565 ศูนย์พัฒนาคุณภาพหนองสิมวังชัยวังใหม่